ทุกคนตอนนี้ก็ถึงที่พักเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ กี่ทุ่มประมาณเกือบจะสามทุ่มเพิ่งจะถึงที่พัก อ่ะสองทุ่มห้าสิบสามตีไปเลยค่ะสามทุ่มนะคะ ที่พักของเรานะคะ ก็พักที่จงจงเกสต์เฮาส์ค่ะทุกคนคืนละแปดร้อยเท่านั้น ถูกนะ แต่ว่ามันไม่ได้แบบว่าวิวไม่ได้ทะเลสาบอะไรต่างๆนะ ก็วิวธรรมดานี่แหละ แต่ว่ามันสวยนะทุกคนเดี๋ยวจะพาไปดู อ่ะตรงนี้ห้องนอน ตรงนี้ห้องนอนนะคะ นี่ห้องนอน นี่ ห้องห้องดูใหม่ นี่ นี่ก็คือวิวด้านนอกนะคะทุกคน เฮ้ย ได้นะว่าไม่ได้ เย้ กว่าจะถึง สวยมาก ซูมยังไงอะทุกคน ตอนนี้ยังซูม GoPro ไม่เป็นอะ <laughs> ขอโทษทีนะ นี่สวยมาก คือเกียร์มาผิดช่วงเขาแนะนำให้มาช่วง อ่า ฤดูหนาว แต่เกียร์ดันมาช่วงฝน ใช่ มันก็จะฝนฝนเปียกๆ ทุกคน เราก็จะมากินข้าวกันค่ะ ซึ่งคือร้านค้าแถวนี้ค่อนข้างที่จะปิดเร็วนะคะ ก็ไม่ค่อยมีอะไรกินเท่าไหร่ เพราะว่าส่วนใหญ่ก็ปิดกันไปหมดแล้ว ดีนะที่เราแวะเซเว่นแล้วก็ซื้อข้าวมากินด้วย ทุกคนบรรยากาศดีไหมเฮ้ยภูมิใจจังเลยอะหายเหนื่อย โอ้ย อ่ะ ออกนอกเรื่องแล้ว มากินข้าวต่อ มากินข้าวกันจ้าทุกคน อ๋อ ลืมไปยังไม่ได้อาบน้ำ กินข้าวเสร็จนะคะ ก็กินของว่างจ้ะ เอ้ย ไม่ใช่ เขาเรียกว่าอะไร กินข้าวต้องกินหวาน แต่อันนี้กินข้าวต้องกินเค็มนะคะ สาหร่าย <laughs> กินเค็มต่อจ้ะ กับบรรยากาศแบบนี้ รสนะ Good morning นะคะ ทุกคน ตอนนี้ก็เวลาเจ็ดโมงครึ่งนะ จะพาไปดูบรรยากาศข้างนอก ซึ่งตื่นสาย <laughs> ตื่นสาย นี่ ก็เห็นไหม เขาเป็นล่องเรือ หมอกไม่ค่อยมีนะคะ เพราะว่าฝนตก เราก็กำลังจะเข้าไปในหมู่บ้าน ตัวที่กี้พักจะอยู่นอกหมู่บ้าน แต่ว่าไม่ไกลค่ะ แบบห่างจากตัวในหมู่บ้านประมาณสามร้อยเมตรนะ ดูสิทุกคนสวยอ่ะ บรรยากาศดีๆเย็นๆ อืม โอเค เดี๋ยวเราจะเดินไปล่องเรือกันนะคะ ตอนนี้ก็ออกจากห้องพักเป็นที่เรียบร้อยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศด้านหลังห้องพักนะคะ ซึ่งกี้ก็ไม่ได้พักตรงที่มันแบบว่าติดทะเลสาบนะ กี้ก็พักข้างบน เอ่อ ใกล้ๆถนน อากาศเย็นสบายค่ะทุกคนเห็นหมอกไหม นู่น นี่นะคะ เราก็จะเดินตรงถนนนี้ไปนะคะ เพื่อไปอ่าเช่าชุดนะคะ นี่นะคะ เราก็กำลังจะเดินไปเช่าชุดนะคะ เขาบอกว่ารถจักรยานไฟฟ้าช่วงนี้ไม่มีให้เช่า เพราะว่ามันเป็นฤดูฝน เขาไม่อยาก เขาไม่อยากเอามา เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มัน มัน มันฝนน่ะ เออ ทุกคน เออ นั่นแหละ นี่เราก็เข้าใจเราก็เดินไปจ้ะ โชคดีของวันนี้คือตอนนี้ก็คือฝนยังไม่ตก เออ เลิศอยู่นะ นี่ ทางชัน มา มา อุ้ย ทำไมหน้ามันน่ารักจัง อ๋อ เรืออยู่ตรงนี้ก็มี นี่ก็จะเป็นร้านค้านะคะ ก็จะเป็นแบบว่าสไตล์แบบว่าจีนจีน จีนจีน จะเป็นทั้งห้องพัก แล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นหอ ห้อง เอ่อ ของฝาก นี่นะคะจะเป็นห้องพัก ข้างล่างก็จะเป็นของฝากของ อ่า ฝากนั่นแหละ ข้างบนก็จะเป็นร้านอาหาร
ถึงร้านเช่าชุดแล้วค่ะทุกคนแต่ว่าจำไม่ได้ว่าชื่อว่าร้านอะไรนะคะ ค่าเช่านะคะ เริ่มต้นชุดละ สองร้อย แล้วก็ทำผมอีก หนึ่งร้อย บาท เช่าได้ประมาณ
เรือ
สาม ชั่วโมงค่ะ ร้านเช่าชุดที่บ้านรักไทยนะคะ เพียบเลยทุกคน
เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนรู้สึกสวย อุ้ยมืด นี่ จีนหรือยัง จีนหรือยังเอ่ย จีนแดงปะอืม สวย อืม ขับรถเร็วมาก นี่หาวนี่หาว
แต่งชุดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะไปล่องเรือกัน ค่าล่องเรือนะคะ สองคน สามร้อยห้าสิบ บาทค่ะ
ก็จะลงไปข้างล่างกันนะคะ มา ตามมา กลัวที่สุดคือเหยียบกระโปรงแล้วปากฟาดพื้นอะไรเงี้ย <laughs> นี่ยื่นให้น้องเรียบร้อยแล้วค่ะ <laughs> ค่อยๆ นี่ขึ้นเรือแล้วทุกคน
เอานะคะ ชาพีชนะ อเมริกาโน่เย็นแล้วก็บลูเบอร์รี่ชีสนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ฉันจะได้ล่องเรือแล้วแก ฉันอยากมามากๆ รักบ้านรักไทย ฉันดีใจ ชีวิตปุกกี้คอมพลีทแล้วค่ะ เสิร์ฟน้ำให้ฉันสิ ทุกคนตอนนี้นะคะเราก็ถ่ายรูปเออขึ้นเรือเรียบร้อยแล้วนะ ต่อไปเราก็จะไปถ่ายรูปที่รีวายรีสอร์ทค่ะ มันจะเป็นแบบว่าไร่ feel แบบไร่ชาอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมไม่แน่ใจ มันจะแบบขั้นบันไดอ่ะสวยๆอ่ะเออเนี่ย ทุกคนก่อนที่เราจะเข้าไปถ่ายรูปนะคะเราจะเสีย ยี่สิบ บาทเนาะมันเป็นกฎของเขานะ คือเรามาใช้สถานที่เขาเราก็ต้องจ่ายค่ะ ยี่สิบ บาทนี่คือไม่แพงเลย น่าราคาน่ารักมากๆ นี่ เข้าไปถ่ายรูปได้นะคะ นี่นะคะเราก็เดินมาเรียบร้อย สุดที่ไหนอะเขาให้เดินสุดถึงที่ไหนเนาะ นี่ไง ห้ามเข้า ต่อไปนะคะ เราก็จะไปหาอะไรกินกันค่ะทุกคนก็จะเป็นอาหารตามสั่งอาหารจานเดียวนะ ตอนนี้ก็คือคิดว่าอย่างนี้ว่าจะกินแบบอาหารจานเดียว ตามมาค่ะ ถ่ายรูปไปหน่อย จะเป็นต้มยำค่ะ อันนี้ผัดไทยแล้วก็ยำยูนานค่ะ นี่น่าทานมากๆคนของกี้ก็จะเป็นยำยูนานนะคะ
当时咩那个
ก็ยังไม่เคยกินก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะว่า ต้องปรุงเครื่องไหม เดี๋ยวชิมก่อน
เราเป็นคนไทยชอบปรุง
อืม มันก็จะจืดๆเค็มๆหน่อย คิดว่าอาจจะต้องปรุงเพิ่ม อืม สุดเขตประเทศไทยนะ บ้านรักไทยจังหวัดแม่ฮ่องสอน สวัสดี ตอนนี้เราก็ออกมาที่ร้านหมูกระทะนะคะ ชื่อนี้ อ่านว่าอะไรอะอ่านว่ายังไง <laughs> มันกลับหัวกล้อง เออ โอเค นี่นะคะ ก็จะติดทะเลสาบ โอ้ไม่ใช่ เออ ทะเลสาบเลย ฝนตกค่ะ ตอนแรกก็จะออกมาเดินเล่น เก็บบรรยากาศสวยๆให้ดูซะหน่อย ฝนตกเซ็งเลย
และนี่ก็คือบรรยากาศตอนเย็นของบ้านรักไทยนะคะ ทุกคนสวยมากเขาจะเปิดไฟแบบนี้คือตลอดทางเลย ช่วงเย็นก็ยังสามารถล่องเรือได้นะคะ ทุกคนสวยมาก ถ้ายิ่งเปิดไฟครบทุกอันนะทุกคนยิ่งสวย แต่ว่าตอนนี้ก็คือเป็นฤดูฝนเนาะที่กี้ไปเขาก็จะไม่ค่อยเปิดไฟที่เรือกัน ถ้าไม่มีลูกค้านะคะ เราก็มาเดินเล่นชมบรรยากาศแล้วก็หาของกินนะคะ เอาจริงๆที่มาบ้านรักไทยนะคะ ก็ตามรอยพี่จองกับคันแลนมาเลยค่ะ
อ่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ อืม อันนี้พลัมหวาน
ให้ความหวานเหมือนสาโท
มะขามป้อม มะขามป้อมก็อร่อย
ขับรถได้ ที่ที่ชิมอันแรกคืออะไร
พีชกับสับอ่าสับปะรดค่ะ นี่จะเป็นบ๊วย
อ่าไม่จิ้ม
หวานค่ะ
ค่ะถ้าเป็นบ๊วยขึ้นชื่อของเราก็จะเป็นบ๊วยตัดค่ะบ๊วยซากุระนะคะแล้วก็จะมีเป็นอ่าบ๊วยบ๊วยหวานค่ะ แล้วก็จะมีเป็นบ๊วยห้ารสอร่อยแล้วก็จะมีบ๊วยความรักด้วยนะคะมีอ่าตัวนี้บ๊วยนางเอ่อสมอเขียวค่ะ
อืม เดินเล่นชมหมู่บ้านยามค่ำคืนเสร็จแล้วนะคะ ก็มานั่งดูเขาล่องเรือกันค่ะ ช่วงที่กี้ไปจะเป็นหน้าฝนเนาะนักท่องเที่ยวก็จะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ใครจะมาบ้านรักไทยนะคะ แนะนำให้มาฤดูหนาว ช่วงพฤศจิกาถึงกุมภาพันธ์ค่ะ ประมาณนี้ เป็นหมู่บ้านที่อยากมาซ้ำมากๆ หิวใจไปได้เยอะเลยค่ะ วันต่อมาก็เดินทางกลับกี้ก็กลับกับรถชาวบ้านนะคะ แต่ก็ไม่ได้ถ่ายมาเยอะ เพราะว่าเวียนหัวค่ะทุกคนโค้งเยอะจริงๆ เอาเป็นว่าเดี๋ยวมาสู้กับ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบสี่ โค้งอีกครั้งแน่นอนค่ะ และคลิปนี้นะคะ เป็นคลิปที่กี้ลงย้อนหลังถ่ายเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ตอนแรกก็ว่าจะไม่ลงแล้วนะคะ แต่ก็ลงดีกว่าเสียดายคลิป แล้วเจอกันใหม่ทริปหน้านะคะ ทุกคน บ๊ายบาย